ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปูเสื่อรอนะครับ ปปช.รับข้อมูลกสม.พิจารณาปมนะครับขบวนการเอื้อทักษิณนอนชั้น สิบสี่ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับข้าราชการนะครับที่มีการช่วยทักษิณนะครับก็คงต้องหนาวหนาวร้อนๆอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับกสม.นะครับก็ชี้ชัดแล้วว่านะครับมีการเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณนอนชั้น สิบสี่ จริงและตอนนี้เรื่องเธอก็ถึงปปช.แล้วและปปช.รับเรื่องไว้ก็อย่างที่บอกว่ามีข้อกังขามีข้อกังวลนะครับมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายเจ้าหน้าที่ที่ทำไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดกฎหมายนะครับเมื่อช่วยเหลือคนอื่นตัวเองก็ต้องรับกรรมเข้าคุกไปแทนเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามอย่างที่บอกว่าวันนี้ ในการที่จะใช้อำนาจเงินอำนาจอะไรก็แล้วแต่หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่สมควรจะทำวันนี้ข้าราชการสำเนียกเอาไว้ด้วยว่าคุณรับเงินเดือนจากประเทศไทยรับเงินเดือนจากรัฐนะครับจากรัฐไม่ได้รับเงินเดือนจากใครบางคนบางกลุ่มนะครับหรือสิ่งที่คุณทำคุณรับสินบาทค่าสินบนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็คงจะต้องตรวจสอบแต่ที่แน่ๆงานนี้หนาวๆร้อนๆอย่างแน่นอนนะครับเลขาปปช.เผยรับข้อมูลกสม.ปมร้องเรียนขบวนการเอื้อทักษิณนอนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจแล้วยันไม่มีเตะถ่วงแต่ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอน เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าเจ็ด นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.กล่าวถึงกรณีพิจารณาเรื่องที่มีผู้ร้องเรียนผู้เกี่ยวข้องขบวนการเอื้อประโยชน์นายทักษิณชินวัตรเข้าพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจว่าเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานของคณะทำงานของคณะทำงานไต่สวนที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและทบทวนพยานหลักฐานซึ่งตามที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนหรือกสมเนี่ยส่งรายงานการพิจารณาของกสมมาให้ปปชเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและถูกนำมาพิจารณาประกอบด้วยเช่นกัน นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าส่วนจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นานแค่ไหนนั้นตนยังไม่สามารถตอบได้เพราะเป็นอำนาจของคณะทำงานส่วนตัวไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ยืนยันว่าการทำงานของทางปปชไม่ได้ล่าช้าย้ำว่าการพ้นโทษของนายทักษิณไม่มีผลต่อการพิจารณาในเรื่องร้องเรียนที่เข้ามายังปปชหากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นทางปปชก็จะดูณวันที่เกิดเหตุก็อยากจะบอกนะครับว่าทางปปชบอกว่าไม่ได้ทำงานล่าช้าแต่ปปชลืมไปหรือเปล่าครับว่ามีคดีที่ปปชนะครับดองเอาไว้นะครับจนคดีหมดอายุฟาร์มไม่รู้กี่คดีกรุณานะครับทำให้ทันด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ขาดอายุฟาร์มแล้วบอกว่าทำตามขั้นตอนทำตามกฎหมายนายนิวัฒน์ชัยกล่าวต่ออีกว่าส่วนความเห็นของปปช ถ่วงเวลานั้นก็ต้องยืนยันว่าไม่ได้เป็นความจริงปปชทำเต็มที่ทุกอย่างอยู่ที่ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างๆที่มีการรวบรวมส่วนองค์กรถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติและเมื่อถามว่าขณะนี้ยังมีการที่จะเรียกข้อมูลเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เลขาธิการปปชกล่าวว่า คำเรียกร้องก็คือนะครับคำร้องกรณีที่เราจะใช้ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานโดยเฉพาะในคดีอาญานั้นต้องเป็นข้อเท็จจริงจากจากทางการเป็นข้อมูลที่ได้รับการรับรองและต้องมาจากการสอบสวนที่ชอบหากเราเอาเฉพาะคำกล่าวหามามันไม่ได้เพราะใครก็สามารถกล่าวหาได้ส่วนข้อมูลพยานหลักฐานที่มีในมือตอนนี้เพียงพออยู่หรือไม่ก็อยู่ที่การตรวจสอบไปยังหน่วยงานต่างๆแล้วให้ความร่วมมือในการส่งพยานหลักฐานมาครบถ้วนอย่างเช่นโรงพยาบาลตำรวจเชิญบุคคลที่จะมาให้ถ้อยปากคำแล้วเขามาหรือไม่ส่วนประเด็นที่ต้องสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมีอะไรนั้นตนยังตอบไม่ได้เพราะอยู่ในระหว่างการทำงานของคณะทำงานคำถามคือสมมติว่าเราอยากได้ข้อมูลแต่เขาไม่ส่งข้อมูลให้ก็ทำอะไรไม่ได้เขาเรียกมาให้ข้อมูลเรียกมาให้ข้อมูลเขาไม่มาให้ข้อมูลเราก็ทำอะไรไม่ได้ต้องนิ่งต้องเฉยแบบนั้นเหรอครับปปชไม่สามารถทำอะไรได้เหรอครับนี่คือคำแก้ตัวของปปชหรือเปล่าครับวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขอเอกสารแล้วเขาไม่ให้นะครับก็ต้องเอาผิดในการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานหรือเปล่า นะครับหรือเรียกมาแล้วไม่มาเนี่ยเขาก็ขัดคำสั่งหรือเปล่าครับเพราะอำนาจของปปชสามารถเรียกเข้ามาตรวจสอบได้แต่ไม่มาเนี่ยมันขัดคำสั่งเจ้าพนักงานหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ